สวัสดีทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้อิ่มอร่อย Channel จะพาเพื่อนๆมาทำขนมหวานอาหารว่างกินเล่นกันนะคะ วันนี้เราจะทำสาคูไส้มันม่วงกันนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่เลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบที่เราใช้ทำวันนี้นะคะ ก็จะมีสาคูเม็ดเล็กสีขาวนะคะ มันม่วงบด แป้งข้าวโพด หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมัน ส่วนผสมที่เราใช้ทำไส้ของเราก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว หัวกะทิ เกลือ เรามาลงมือทำไส้กันนะคะ เราใส่ไปในหัวกะทิค่ะ น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น เสร็จแล้วเราใส่มันลงไป ขนาดนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เราปิดไฟเลยนะคะ ปล่อยรอให้เขาเย็นสักครู่ เดี๋ยวเราจะมาปั้นไส้เป็นลูกกลมๆกันนะคะ แล้วเรานำสาคูมาล้างผ่านน้ำนะคะ เพื่อเศษฝุ่นเศษอะไรติดมานะคะ แล้วเราก็ปล่อยรอพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำสักครู่นะคะ ก็เริ่มมาลงมือผสมกันนะคะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย คลุกเคล้าผสมเข้ากันนะคะ แล้วเราใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ ผสมเสร็จเราก็ปิดฝาปล่อยทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ นี่ไส้ของเราก็เย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กแล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วแต่พิมพ์ที่เราใช้ทำนะคะ ไส้ของเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะนำมาใส่แบบพิมพ์กันนะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์ซิลิโคนนะคะ เราเอาน้ำมันพืชมาทาให้ทั่วนะคะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ ก็ตักสาคูลงไปนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ไส้ใส่ลงไปค่ะ เราก็ตักแป้งใส่ทับหน้านะคะ ปิดหน้าลงไป เกลี่ยหน้าให้เรียบนะคะ เราไม่ต้องใส่จนพูนนะคะ เพราะเวลาสุกเขาจะพูนออกมาอีกทีนะคะ เราก็จะทำไปจนกว่าแป้งของเราที่เตรียมไว้หมดนะคะ เรามาดูในส่วนของฝาซึ้งนึ่งขนมของเรากันนะคะ เราหาผ้าขาวบางๆมาปิดมาครอบให้มิดชิดนะคะ เพราะเวลาเรานึ่งขนมไอน้ำจะได้ไม่หยดลงหน้าขนมนะคะ ถ้าไอน้ำหยดลงหน้าขนม ขนมเราจะออกมาหน้าไม่สวยนะคะ ตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอเสร็จแล้วเราใส่ใบเตยหอมลงไปสักใบสองใบนะคะ ขนมเราจะได้ออกมาหอมนะคะ พอน้ำเราเดือดดีแล้วเราก็จะยกขนมเราขึ้นนึ่งเลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาที หรือจนกว่าขนมจะสุก แล้วแต่พิมพ์ของเพื่อนๆว่าใหญ่หรือพิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ ขนมของเราตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะยกลงมารอให้เขาเช็คตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ขนมของเราก็เย็นเช็คตัวแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมาก โดยเฉพาะมันม่วงกลิ่นหอมมาก อร่อยมากเพื่อนๆ สูตรนี้อร่อยลงตัวนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ